เขาสัญญาที่จะทำให้อเมริกากลับมาเป็นหนึ่งเดียว จะนำอเมริกากลับมานั่งหัวโต๊ะ และจะสร้างพันธมิตรในเวทีระหว่างประเทศ
I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify, who doesn't see red states and blue states, only sees the United States.
โจ ไบเดนจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในฐานะประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ ติดตามได้ในรายการพิเศษ โฉมหน้าใหม่การเมืองสหรัฐทาง Thai PBS วันพุธที่ 20 มกราคม เวลา 23 นาฬิกากับเทพชัย หย่อง และณัฏฐา โกมลวาทิน